สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ <coughs> พอฝนหายได้ ไม่กี่วันเราก็ ถอนหญ้าจนเรียบหมดแล้วค่ะ ในบ้านนี้ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีสักเส้นแล้วค่ะ ค้างอยู่ตรง ข้างบ้านหลานนิดหน่อย เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ค่อยให้หลานๆช่วย จะได้ให้น้องเอิร์ธน้องไอซ์ เก็บขยะด้วย แถวนี้น้องกายจัดการไปละนั่นค่ะ ค้าง ที่หลานจอดรถ แถวบ้านเรานี่เรียบร้อยหมดแล้ว อันนั้น เป็นฟักข้าวก็จะปล่อยให้เขา เลื้อยตามพื้นดินดู เก็บยอดแกงใส่ปลาแห้ง <laughs> แล้ววันนี้ก็จะมา แถวนี้ค่ะ แถวนี้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยออกดอกแล้ว ไม่เยอะ เอาก็แป๊บเดียว วันก่อนได้กับน้องกายทางข้างกำแพงค่ะ ทางโน้น เดี๋ยวค่อยเลาะทางนี้อีกที ตอนถอนตอนนี้คงได้ใช้อาวุธช่วย เพราะว่าฝนแห้งไปแล้ว ปีนี้แหนเยอะค่ะ อู้ดอกกระเจี๊ยบ สวยจังเลย ดอกกระเจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบแดงอ๋อมีลูกด้วย ต้นนั้นเป็น เพียงอะเป็นเพลี้ย ตายไปแล้ว โน่นลูกว่าพี่สาวมาจาก กรุงเทพเอามาจากปิ่นเกล้า เป็นจริงๆ อุ๊ย มีรากด้วย เอาไว้ให้นกให้หนูกิน คนกิน นี่มะขามเทศค่ะ ทำไมน่ะ อ้าว มะขามเทศออกดอกแล้วเหรอ ทำไมเธอ ออกดอกไวจัง อ๋อไม่ใช่ ดอกอย่างอื่น <laughs> นี่ก็สั่งต้นเข้ามาค่ะ ปีนี้แหนเยอะค่ะ จะต้องหาปลามาปล่อยอีก ปลาเนี่ยคะ เวลาปล่อยไม่มีคนเอามาปล่อยหรอกค่ะ เวลามีแล้ว มีคนมาจับกิน <laughs> ไปทางโน้นดีกว่า ไปทางรกๆ ดีกว่า ไปทางรกๆ ก่อน เอาต้นแก่ๆ จัดออกก่อน เป็นดอก โอเคนะคะเพื่อนๆ ทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แดดอุ่นๆ ค่ะ